หากจะนึกถึงสิ่งที่อยู่คู่กับพุทธศาสนาและพระสงฆ์แล้ว คงเป็นสิ่งใดไปไม่ได้นอกจากจีวร หรือที่ภาษาปากเรียกกันว่าผ้าเหลือง ซึ่งหมายถึงผ้านุ่งหรือผ้าที่ห่มร่างกายของภิกษุสามเณร มีลักษณะเป็นทั้งผ้าผืนเดียว และตัดเย็บเป็นชุดสำเร็จรูป เป็นผ้าเหลืองที่อยู่คู่กับภิกษุสามเณรมาตั้งแต่แรกเริ่มพุทธศาสนาในอดีตกาลจีวรถือว่าเป็นธงชัยหรือเป็นเครื่องหมายของพระอรหันต์ แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป กลับมีการนำเอาผ้าเหลืองเหล่านี้มาแปรเปลี่ยนคุณสมบัติ จากผืนผ้าที่เรียบง่าย ใช้เพียงเพื่อห่อหุ้มปกปิดร่างกายให้กับเหล่าภิกษุสามเณร กลายมาเป็นชุดแฟชั่นที่ดูล้ำสมัยแปลกตา แต่กลับขัดกับมุมมองของพุทธศาสนิกชน จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าสมควรแล้วจริงหรือ
ดูแล้วมันไม่ถูกกาลเทศะ นะครับ อาจจะดูแล้ว มันเหมือนคล้ายๆว่าจะดูหมิ่นศาสนาพุทธนะครับ มันไม่เหมาะสมมากกว่า อืม
ไม่เหมาะสมอะค่ะ เพราะว่า พุทธศาสนานี่คือเป็นศาสนาหลักของประเทศไทยอยู่แล้ว แล้วก็ มันจะไปอยู่กับแฟชั่นมันมันไม่น่ามองอะค่ะ
แวบแรกเห็นก็ไม่เหมาะสมเลยครับผม
ก็แบบว่ามันเป็นศาสนาพุทธของเรา แล้วไปแต่งแบบ มันไม่ใช่อะ อืม
อย่าง เอ็ม วี ที่เห็นอยู่นี้เป็นหนึ่งใน เอ็ม วี จากต่างประเทศที่จัดทำขึ้นโดยวิทยาลัยพาณิชย์แห่งหนึ่งในประเทศไอซ์แลนด์ ซึ่งจัดทำขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แต่เพิ่งจะกลายมาเป็นประเด็นพูดถึงในสื่อสังคมออนไลน์ของไทยเมื่อไม่นานมานี้ โดยหลังจากมีการเผยแพร่คลิปดังกล่าวออกไป ก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงต่อว่าถึงกาลเทศะและความไม่เหมาะสมเป็นอย่างมาก หรืออย่างกรณีล่าสุดที่มีนักแสดงสาวสวมใส่ชุดราตรีไปร่วมงานประกาศรางวัลรายการหนึ่ง ก็ทำให้เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าลักษณะของชุดไปคล้ายกับจีวรของพระสงฆ์และสังฆติหรือผ้าซ้อนนอก ทั้งเรื่องของสีรวมไปถึงรูปแบบของชุด บางก็อยากทราบว่าผู้ออกแบบมีแนวคิดอย่างไร จึงออกแบบชุดนี้ขึ้นมา พร้อมทั้งฝากให้คำนึงถึงเรื่องความเหมาะสมให้มากกว่านี้ขณะที่อีกส่วนหนึ่งกลับเห็นว่าสิ่งที่ทำให้สีชุดคล้ายจีวรพระ อาจเป็นเพราะถูกแสงภายในงาน และมีการตกแต่งภาพก็เป็นได้ แม้ว่าจีวรจะเป็นเพียงเครื่องห่มกายภายนอกของเหล่าภิกษุสามเณร แต่หากมองในมุมของพุทธศาสนิกชนแล้ว ผ้าผืนนี้ยังเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ที่สำคัญ ที่ใครหลายคนเชื่อว่า ผู้ที่สวมใส่จะต้องมีคุณสมบัติที่เหมาะสมทั้งด้านร่างกายและด้านจิตใจ ไม่ใช่ผืนผ้าที่ใครต่างก็หยิบมาสวมใส่ได้ตามต้องการ อุบลรัตน์ เถาน้อย ทีมข่าวสปริงนิวส์ รายงาน
อ่า